สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรลานนานะครับ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยว เรามาดูว่าแปลงปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แปลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่เป็นเอาดอว่าจะมีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาดูได้เลยนะครับตามมาเลยครับ ตามมาเลย นี่ไงนี่ไงแปลงปลูกนะตอนนี้อาจารย์ก็ทำเป็น indoor แล้วนี่นี่นี่ นี่เรามาดูแล้วครับ
เออเป็นมุ้งเป็นมุ้ง
นี่เรามาฟังการบรรยายนะครับ นี่ต้นเห็นไหมต้นใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยไหม
ต้นใหญ่เลยครับก็เริ่มออกออกดอกแล้วครับผมตรงนี้
หอม
หอมมากเลยค่ะ
ใช่
ของอาจารย์สายพันธุ์อะไรแล้วอาจารย์
สายพันธุ์เพชรล้านนาครับเนี่ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
เป็นสายพันธุ์ของตัวเองครับ
สายพันธุ์ เพชรอะไรนะนี่
นี่สายพันธุ์เพชรล้านนา
อันนี้กี่ร้อยต้นครับอาจารย์ที่จะให้ผมอ่ะ
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มได้แล้ว
เริ่มแล้ว
เอาขอสัก
นี่นี่
สิบคนไหมโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูแปลงปลูกนี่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 ดูฮะ
อ่าสิบคน ข้างในนี้จะเป็นตัว
นี่ต้นตัวผู้หมดเลยนะครับเนี่ย
กันชงครับท่าน ตัวเมียตัวเมีย
ตัวอันไหน
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวผู้ต้องค้นทิ้ง
ก็ทาง
นี่ต้นตัวเมีย
องค์การเภสัชเขาให้ให้ปลูกในนี้ครับใช่
นี่ต้นตัวเมียนะดูต้นนะดูแกมต้นนี่สูงประมาณสองเมตรครับ
ใช่ครับอันนี้ที่ไปส่งองค์การเภสัช ใช่ครับ
นี่ต้นต้นหนาแน่นมาก
เป็นสายพันธุ์ซีบีดีสูง
แข็งแรงครับ ทำเสาบ้านได้เลยต้นกัญชาที่นี่ครับ
เออได้ครับพี่
<laughs> นี่นี่ราก
เกินแล้วครับ
รากอาจารย์เอาไปทิ้งใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ทิ้งสิท่าน เอาไปดองเหล้าให้ท่านกิน
ว้าย มีรากด้วยนะฮะเรามาดูครับ
ใช่
เดี๋ยวมาดูรากกัญชาที่นี่ฮะ นี่ อาจารย์ต้นมันไปไหนเนี่ย ดอกไปไหนเนี่ยมีแต่ราก โดนขโมยไปเปล่า
ตากอยู่ตรงนู้น
แล้วใบมันไปไหนอาจารย์
ตากอยู่ตรงนู้นไง
ให้ผมใช่ไหม
ใช่
วันที่สิบบาทผมเอานะ
แต่นี้มีแบ่งให้อยู่แล้ว
นี่ฮะอุ้ยทำไมนี่สายพันธุ์อะไรครับอาจารย์
Charlotte Angel ครับ Charlotte Angel กันชงครับกันชง
อ๋อกันชงนะฮะ กัญชงนี่ปลูกให้ผมเป็นทำการุณใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่ออันนี้เราส่งเป็น contract ให้องค์การเภสัชอะพี่
โอ้ยการเภสัชเขาอ่ะก็เยอะแล้วที่กลุ่มไม่มีเลยอาจารย์
เยอะแล้วเหรอ โอ้ โอเค
นี่นี่เป็นกัญชงนะครับสายพันธุ์ชาลอตแห่งเจ้าจริง เปล่ารูปปลอมไหมผมขอไปทดสอบสักสิบต้นได้ไหม
Charlotte Angel จะจะทดสอบยังไง
ไปทดสอบที่ไปทดสอบดูที่บ้านผมว่าสักสิบต้นมันจริงหรือเปล่า
อยากดอกเหรอ อ๋อ
อันนี้กี่ต้นครับอาจารย์แปลงนี้
สองร้อยต้นครับจะ
สองร้อยต้น
กำลังขยายครับอืม
ต้นกัญชาที่เนี่ยต้นใหญ่ใจถึงเจ้าของน่ารักเขาบอกว่าอย่างนั้น
นี่ หน้า หน้าตาดีด้วย
หน้าตาดีด้วยครับ
หน้าตาดีด้วย
อันนี้สูงกี่เมตรครับเนี่ยคาดว่า
ก็ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ก็ท็อปปิ้งมัน
จะจะทำดอกแล้วครับตอนนี้
ท็อปปิ้ง ทำยังไงถึงทำดอกครับอาจารย์
ก็ ก็เอาไฟออกแล้วครับ
เอาไฟไหนไฟฮะ
ไฟเราเนี่ยครับด้านด้านนู้นนะครับที่เป็นไฟข้างบนนะครับ
ธรรมดามันอยู่ฝั่งนี้
ใช่
เอานี้เอาไฟออกแล้วมันก็จะเป็นดอกทันที
จะเป็นดอกทันทีใช่กำลังทำดอกครับอืม
อ๋อ อันนี้ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
ไม่ได้ใช้ ใช้ยังไงล่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช้อยู่แล้วที่นี่นะเกษตรอินทรีย์
แมลงยังมีอยู่เลยนะแมลงยังมีอยู่เลย
ใช้ให้หยอยกิน
จะกินนะ
ผสมไม่หยอยกิน
เออแมลงยังมีอยู่เลย
นี่ต้องต้องลองร้อยต้นนะครับเนี่ย
หอมหอม
สุดยอดเลยนี่ยังไม่ออกดอกยังหอมขนาดนี้
ยังครับยังครับ
ต้องต้องวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
อืม
ไปวิเคราะห์ยิว
ใบใบยังหอมเลยอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
มันมันต้องสิบขึ้นนะครับ
สิบสิบสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ช่อดอกของเราที่เก็บจากที่ไปอ่ะเราได้
สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
ตามตามใบเซอร์เขานะ
ไม่ถ้าที เอชซีรอบแรกแรกของเป็นเราเป็นในนู้น
ข้างนอกครับ
เราไม่ใช่ตรงนี้
ข้างนอกข้างนอกเราเท่าไหร่สิบ
อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ข้างนอก
ห้าเปอร์เซ็นต์อ๋อที่เป็น outdoor เนาะ
เอาดอครับ
นะอันนี้กัญชงนะครับเป็น Charlotte Angel เมื่อก่อนกัญชง
การชงการชน
Charlotte Angel เนี่ยเป็นกัญชากัญชงเป็นเฉพาะช่อดอกเป็นยาเสพติดตามพรบเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีละ
ใช่ครับ ยังครับเดี๋ยวรอรอรอ รอ
ไม่รู้จะเอายังไงเกิดขึ้นกับประมวลกฎหมายใหม่เรารอก่อนนะเราไม่กล้าพูด
ออกมา รอรอออกดอก
ใช่ มันต่างกันยังไงกัน
มันไม่ต่างกับพี่มันต้องตรวจจริงๆมันต้องดูเขาเรียกอะไรภายนอก
มันดูที่สารอย่างเดียวเลยครับ
ข้างใน
ข้างในสารข้างในอย่างเงี้ยถึงจะบอกได้ต้องรู้ลักษณะโครงสร้าง
มันดูที่สารได้อย่างเดียวเลย
สารเคมีหรือโครโมโซมยีนมัน
จะดู
ถ้าถ้าภาษาอังกฤษก็บอกว่าดู
ดูยากมากครับ
phenotype genotype และ chemotype ถึงจะดูออก
นี่ นี
อย่าจะลงลึกไปอีก
่ ว้าว
นะอาจารย์เนาะ
นักวิชาการมาเองโอ้
ถูกต้อง
น่า น่า นักนี่ผมไม่รู้เรื่องเลย
ด็อกเตอร์สูบไปยัง ไม่ได้ไม่ได้เราเราสูบไว้เขาเห็นไม่ได้
ผิดพรบ
สู้เขาไม่ได้แล้วเขาสูบแล้ว
เราสูบไว้เขาเห็นไม่ได้เราไม่กล้าออกความจริงครับ
ยัง ยังไม่ได้สูบวัน
ฮะ
ครับพี่
นี้ ลองหน่อยดิ
เดี๋ยววันที่มาเอาวันเดือนเดือนกลางเดือนเนี่ยมาเอาเนี่ยเดี๋ยวมาเอาเบี้ยแปลงนี้ละกลางเดือนเรามาเอาทั้งหมดเลยนี่นี่เราดูใหญ่ๆเลยครับ
เป็นรากใช่ที่พี่ทาน ใช่ เออ
นี่ขนาดอาจารย์ตัดยอดมันแล้วนะมันโตขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ตัดตัดยอดแล้วครับ
ยังโตเลยนะครับเนาะ
ท็อปท็อปยอดแล้วครับเพราะเราเปิดไฟให้ตลอดครับ
ไฟอาจารย์อยู่ตรงไหน
เอาออกแล้วเมื่อ
ออกไปแล้วใช่
เอาออกแล้ว
เพราะว่าจะทำดอกแล้ว
อยู่ตรงนู้นจะทำดอกแล้วไง
อาจารย์ในนั้นต้นกัญชากลายพันธุ์เป็นต้นอะไรนั่นน่ะ
ใช่
เป็นต้นตาลนะฮะ
ใช่มันเป็นต้น
ครับ
มัน
กัญชาเก่า
มันมันพัฒนาคือปลูกมา
อาจารย์นี่ดินต้องอาจารย์ลดหนึ่งขอบเนี่ยอาจารย์ต้องเปลี่ยนใหม่หมดไหม
สามขอบแล้วอะ
ไม่เปลี่ยน
ดินเดิมแต่อัดสาร
ดิ
เติม
เคมี
ใช่เพราะ
เติม
อาอัดน้ำ
ไม่ไม่ใช่สารเคมี
อัดอะไรมันเนี่ย
อาจพวกพวกเอ่อมูลสัตว์
อืม
ขี้ขี้ไก่อ่ามีขี้ขี้ควายขี้หมูอัดเข้าไปแล้วผผสมใหม่แล้วก็เติมพวกจุลินทรีย์เข้าไปเพิ่ม
อืม
แล้วก็ปลูกเอ่อปอเทือง
อืม
ปลูกปอเทืองเสร็จโตปุ๊บก็
ก็ไถกบ
ถอยกลบหมักไปอีก
มันพักดินนานไหมอาจารย์จนกว่าปอเทืองจะเน่าเปื่อย
ประมาณสองเดือนครับแต่
อันนี้ปลูกสองขอบเสร็จก็รื้อใหม่
เราปลูกขอบเดียวครับข้างนอก
อ๋อขอบเดียวปีละขอบ
ขอบเดียว ปีละขอบต้นเล็กๆเนี่ยคือต้นกระเทยที่เราเอาออกแล้วก็เอามาปลูกเสริมไม่ปลูกปลูกปลูกแซมต้นเดิม
อ๋อ
มันก็เลยเป็นต้นเล็กแต่ว่ามันก็จะออกดอกละเพราะมันไม่มีแสง
นี่ฮะ สวยไหมครับอาจารย์ด็อกเตอร์เป็นยังไงครับด็อกเตอร์พันไม้ กลิ่นไหม สู้อ่ากลิ่นทุเรียนได้ไหม
คล้างคล้า
ก็มีนี่ก็มีกัญชากลิ่นอะไรนะมะม่วง
งนะ มาม่วง
มะม่วงสามฤดูด้วยนะไม่ใช่มะม่วงธรรมดา
เม เลมอน
เลมอนใช่ใช่ใช่
หมานาว
นี่เดี๋ยวเราไปดูนะฮะอาจารย์ไปเราไปดูแปลงปลูกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่เป็น
นะ
outdoor กลางแจ้งนี่ฮะช่อดอกอันนี้กระเทยหรือตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
อันนี้ผสมแล้วค่ะท่านค่ะ
เลยเป็นเม็ด
อันนี้เมล็ดแล้วอันนี้
อ้าวแล้วทำยังไงเลยผมจะได้ดอกไปทำยายังไง
อ่ะมีดิมีมันเข้าไปหาดูเห็นไหม
ไหนไหนไหนอาจารย์ไหนไหนไอ้ไหนอาจารย์
นะ
อันนี้เหรอ อันอันนี้ก็ผสมแล้ว
อันนี้ผสมแล้ว
และอาจารย์ไหนตัวเมียบ้างอาจารย์บอกผมสิ
เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ผสมแล้ว
มันตัวผู้อย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้มันคือผสมเป็นตัวเมียที่ถูกผสมเกสรไปแล้ว
แต่ช่อดอกเราก็เอาไปทำยาได้อยู่นะ
ใช่
ชี้ชี้
นี่นี่
ไหนต้นตัวเมียสักต้นหนึ่งไหม
การช่อที่สวยคือช่อแบบนี้เห็นไหม
นี่คือต้นตัวเมีย
นี่นี่ช่อที่สวยเห็นไหม
กิ่งใหญ่เลยไหมเออ
นี่สวยมากแต่ว่า
นี่ตัวเมียปะผสมหมดแล้ว
ผสมหมดแล้วเดี๋ยวดูก่อน
มันผสมหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับเอาแปลงปลูกกัญชาเดี๋ยวให้น้องโยมา เรามาลอดกันดูนี่ฮะ
อืม โอเค
เยอะมากครับเยอะมากไม่รู้เขาให้เราเข้าไปหรือเปล่านะ
เขาได้ครับเขาได้เขาได้ครับเขาได้เขาได้
เข้าได้เลยครับ
เขาได้เขาได้เขาได้
โอ้อาจารย์ใจดีมากเลยอ่ะ
เขาได้ครับ
นี่ฮะ นี่เรามาดูทีครับ
โอเค
นี่ฮะ เยอะมากเลยมันมันเยอะไปหมดเลยนะครับที่ปลูกกลางแจ้งนะครับ ดูฮะดูกล้องไปฮะดูดูความยิ่งใหญ่นะของไร่กัญชาแปลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะที่ปลูกกลางแจ้งนะครับ ต้นใหญ่มากครับ สุดยอดเลยคงดูไม่ไหวฮะมันกว้างใหญ่ไพศาล นี่ครับ เราไปไม่หมดนะ นี่ มีระบบน้ำด้วยนะครับเห็นไหมครับระบบน้ำอ่าน้องปิโยมาดู นี่ระบบน้ำกำหนดให้ด้วยนะได้ได้นะครับวันละกี่เท่าไหร่เท่าไหร่ต่อต้นนะครับ อันนี้ต้นเล็กเพราะว่าแซมเห็นว่าต้นที่เป็นกระเทยหรือเป็นตัวผู้นะฮะก็เลยปลูกแซมต้นก็ยังเล็กอยู่ นะครับอันนี้ช่อดอกเริ่มเป็นเมล็ดแล้วดูนะฮะเริ่มเป็นเมล็ดเห็นว่าสักสองอาทิตย์มั้งครับผมไม่แน่ใจนะกลางเดือนตอนนี้เรามาวันที่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาอีกทีประมาณที่สิบ สิบ สิบกว่าๆของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะเพื่อมาดูว่าอ่ามาเก็บช่อดอกกันนะเดี๋ยวเราก็จะได้เมล็ดแถมไปด้วยนะครับ มีระบบน้ำนะครับมีระบบให้สารอาหารนะครับผ่านมาทาง ท่อนะครับ ต้นใหญ่มากนะต้นใหญ่ต้นใหญ่ นี่ฮะมีคนมาเยี่ยมชมเยอะแยะมากมายเลยเยอะมากเลยไม่รู้กี่ต้นนะครับแปลงปลูกนี้รู้หรือยังว่ากี่ต้นลูกสองพันต้นเหรอนี่เห็นไหมต้นกัญชากลายพันธุ์ กลายเป็นต้นตาล <laughs> เนี่ยเรามาดู เยอะมากเลยดูครับพี่โย ดูนะนี่ก็ใช้ไม้ไผ่นะครับทำง่ายๆทรัพยากรอภิโยมาดูไม้ไผ่เวลาทำทำเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ต้นกัญชาเวลาใหญ่แล้วมันจะล้ม นะครับที่จริงใช้เชือกสลิงก็ได้หรือใช้เชือกก็ได้แล้วแต่แต่ตอนนี้เป็นทรัพยากรที่หาได้ภายในชุมชนนะฮะก็ประยุกต์ใช้ไม่ให้ต้นกัญชาล้มปกติมันจะล้มที่จริงก็มีรหัสในนี้ด้วยนะ ที่จริงแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วปกติมันจะมีรหัสแต่ตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็นรหัสเดี๋ยวไปดูซิมีรหัสต้นไหนบ้างเนี่ยพี่โยเนี่ย รหัสแต่ละต้นแต่ละแปลงปกติมันมีลักษณะแบบนี้นะเขาใส่รหัสเพื่อเพื่อเวลาการลงข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลนะจะได้จำได้ว่าต้นกัญชาต้นนี้มาจากตรงไหนแปลงที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับมาเยี่ยมชมได้ที
ตรงนี้มีโด โดนั่ทนะครับมีน้ำนะครับ
วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์
มีโดนัทนะครับตรงนี้
เพชร ลานนานะครับอำเภอแช่ห่มจังหวัดลำปางนะครับมีทุกอย่าง
ระวังหมด
นะครับ อ่ะเดี๋ยว
ระวังไม่ได้กินโดนัทนะครับพี่
อันนี้ใบน้อยนะครับอันนี้มีแต่ช่อดอกกับเมล็ดเต็มไปหมดเลย ดูช่อดอกสิฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมตรงนู้นก็ทำอะไรกันอุ้ยทำไมตัวนี้ต้นเล็กแล้วทำไมถึงแบบอันนี้เยอะอะโยมาดูดิ ต้นเล็กแต่แบบ โอ้โหเมล็ดเต็มเลยอ่ะ อืมสุดยอดเลยต้นเล็กแต่ช่อดอกเยอะครับต้นนี้ มีลักษณะพิเศษ นะครับเต็มเลย พอเอาไฟออกมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นออกดอกหมดแล้วไปกันใช้ไม้ไผ่นะฮะ ที่นี่นะกลางแจ้งเขาจะปลูกได้ปีละครอบเท่านั้นนะครับปีละครอบนะ เพราะต้องฟักฟื้นดินพักบำรุงดินนะฮะ เพราะเพราะไม่สามารถจัดการระบบสิ่งแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นก็ปลูกละปีละครั้งแต่ถ้า indoor หลายหลาย crop outdoor นี่ crop เดียวนะพี่เนาะ เพราะเขาต้องบำรุงดินบำรุงนี่นั่นอีกพวกแมลงที่ศัตรูพืชที่จะเข้ามาอีกหลายอย่าง
เอาว่า
โอ้โหเขาบอกว่าขอรูป
วันนั้นวัน
ไลท์เบาๆแต่ผมบี้แรงเลยเมื่อกี้ผมเห็นป้ายนี้
รูปได้ ก็ก็ มันเคยมีต้นนี้ต้นหนึ่งอะพี่
ก็โดนบี้ซะแบบ
แล้วแล้วติดป้ายอย่างเงี้ยต้นนี้ตายเลย
เห็นไหมล่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะรูปได้แต่ห้ามบี้นะครับเนี่ยขนาดต้นกัญชาบี้แล้วมันจะตายเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ป้ายก็ยังเขียนไว้เลยแต่ผมบี้เสร็จแล้วผมถึงเห็นป้าย
โอเค
เดี๋ยวไปตรงนู้นดิพี่ ตรงนี้นะนั่งฟังแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับสำหรับเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนาจังหวัดลำปางนะครับ